ก็กราบสวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะสอนสร้าง game pass ใน map Please Donate นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ในคลิปนี้มันจะสั้นหน่อยเพราะว่าผมสอนไวยังไงล่ะ ในขั้นตอนแรกนี่ก็กดมาต้อง create ด่านนี้เลยนะ นี่พอกดเข้าไปก็กด creation ด้านซ้ายอ่าฮะ แล้วก็หา map ที่เป็น public นี่วิธีทำ public ก็คือ นี่นี่เดี๋ยวกดสามจุดนี่นะปึ๊บ กดเอ่อ make public ตรงนี้ แค่นี้มันก็จะเป็น public แล้ว แล้วก็เข้าไปในหน้าของมันนะแล้วก็เลื่อนลง หาคำว่า passes แล้วเราก็กดเข้าไปเลย กด create pass ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กดเข้าไปนี่กด <coughs> เขินเลย นี่เออเอาภาพอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในคลังของตัวเอง ผมจะเอาภาพอโมกุส โอเค แค่นี้ก็ตั้งชื่อได้เลย เอาเป็น เอ่ออาโมกุส เอ่อ ไม่สิ เอาอะไรดีนะอาโมกุสที่มันแปลกใหม่นะ พอตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนิดนึงเลยนะนี่ กดสีฟ้าๆตรงนี้ create pass พอเราสร้างมาแล้วเราก็กดเข้าไป นี่กดเข้าไปตรงนี้นะ sell อ่าฮะแล้วเราก็กด item for sale ให้เป็นสีฟ้าแล้วเราก็ตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ นี่ผมตั้งเอ่อมั่วๆเลย อือฮึ ผมจะสอนวิธีนะ สมมติผมตั้งเออ นี่มันจะแบ่ง มันจะได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมจะได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จาก Robux ที่มีคน donate ให้นะ ซึ่งอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปให้เจ้าของเกมนั่นแหละทุกคนคงเข้าใจดี นี่ก็กดสร้างไปเลย แค่นี้แล้วก็สร้าง game pass ใน map Please Donate ได้แล้วมันไม่ได้ยากอะไรเลยถ้าคุณเข้าใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า